นะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับการติดตามยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับคายอ้อครับผมทุกโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพระเอกเน็กนะครับโอ้ทักทาย ครับใจสู้มากเลยครับ แม้จะเจ็บขาก็ ไปทุกเวทีนะครับเพื่อให้ได้เจอเจอ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ถามว่าเอาแล้วขานี้จะ อยู่อีกนานไหมครับกว่าจะได้ออกน้องบอกสองเดือนครับ สามเดือนครับเบ็ดเสร็จก็คือสามเดือนถึงจะไปเอาเฝือกออกหลังจากนั้นก็จะได้ได้เดินตามปกติ ที่มี ถามมานะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วน้องเห็นเอ่อหนังคายอ้อเนี่ย มีความรู้สึกจังไดคะกับหนังเรื่องนี้
กับหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะความรู้สึกของหนังเรื่องนี้ก็ สื่อเดี๋ยวพี่เขา ก็ความรู้สึกของหนังเรื่องนี้นะคะก็ก็สื่อถึงความรู้สึกวัฒนธรรมของภาคอีสานของบ้านเราเนาะว่าวงหมอลำคือรุ่นแม่ๆหรือทุกคนนะคะเขาเติบโตมากับหมอลำกันเนาะเราก็จะมีหมอลำแบบงานบุญอะไรอย่างนี้ค่ะมีทั้งเดี๋ยวนี้มันก็จะมีทั้งหมอลำย้อนยุคหมอลำอะไรอย่างนี้ค่ะหมอลำกรหมอลำซิ่งอะไรอย่างนี้ค่ะคือมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะหนูชื่อว่าออยลี่นะคะ
ชื่อเฟซ
ชื่อเฟสลินยดาค่ะหรือน้องลิลินนะคะเรียกน้องลิลินก็ได้เรียกน้องออยลี่ก็ได้ค่ะมีสองชื่อ
อ่า อ่าโชว์โชว์หน้าจอให้ เอฟ ซี ดูเผื่อจะเข้าไปติดตาม
จ้ะ ไปติดตามหนูได้นะคะที่
ครับ
Facebook นะคะหนูก็ไม่ค่อยลงอะไรหรอกคุณพี่หนูก็ทำแต่งานเนาะ
อืม อ๋อ มันมันจ้าไปหน่อยโอเคขอบคุณมากครับ
ติดตามได้ค่ะ
น้องแนะนำอ่า
แนะนำดีมากครับ
ว่า
เด็กๆก็ใช้กับเรื่องคายอ้อได้ด้วยใครที่อยากดูราคาโปรโมชั่นอยากอยากดูคายอ้อแบบจริงๆจังๆเรามีบริการทำบัตรสมาชิกให้เลยค่ะในราคาที่น่ารักน่ารักเลยสำหรับน้องๆนักศึกษาก็ลดทันทีเลยค่ะสำหรับผู้ใหญ่เราก็มีนะคะจ่ายไม่แพงใครอยากมาเป็นครอบครัวใครที่อยากมาดูเป็นครอบครัวอยากมาดูกับแฟนหรือว่าอยากมาดูคนเดียวเราก็ยินดีให้บริการทุกท่านระดับประทับประทับใจ อี จี วี Big C อุดรในเครือ Major Cineplex นะคะ
ยอดครับเว้าดีอีหลีเว้าดีอีหลีอันนี้ใส่ทานจะก่อนนี่
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ใส่ทานจะก่อน
บอจ้าปกติกัน
<laughs> บอกแบบว่าว่าสะดุดเลยอ่ะ
ครับอันนี้ก็คือทาง
การโปร
พลังงาน
โปรโมทอย่าลืมคายอ้อกันนะคะคายอ้อ
เอาแล้วคนคนไม่มีเพื่อนจะมาหาเพื่อนดูข้างหน้ามีไหม
คะ
ถ้าคนไม่มีเพื่อนแล้วจะมาหาเพื่อนข้างหน้าเนี่ยมีคน
อ๋อเรามีบริการค่ะลูกค้าสามารถนั่งกับใครก็ได้ค่ะกบนั่งข้างๆเล่นเลยตัวออกมานะคะแต่ลูกค้าต้องไปสุ่มดูนะคะว่าเป็นอะไร
อืม แล้วแล้ว หนังตอนนี้เหลือกี่รอบครับ
ตอนนี้นะคะเอ่อจะเหลือรอบหกโมงครึ่งนะคะรอบหกโมงครึ่งแล้วแล้วก็จะเป็นรอบหนึ่งทุ่มสี่สิบค่ะแล้วต่อไปจะเป็นรอบรอบสองทุ่มสี่สิบทุกคนสามารถมาดูคายอ้อและติดตามภาพยนตร์ผลงานนี้ดีจริงๆบอกเลยว่ากดไลค์ให้เลยค่ะเรื่องนี้เนาะไม่แพ้ไม่แพ้เรื่องอื่นเลยค่ะถือว่าปังที่สุดแล้ว
อืม อืม
สายวัฒนธรรมอย่าลืมนะคะ ใส่ชุด
ครับ
มาได้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้าจ้า โอ้นักนำดีมากแนะนำดีมากอืมกดไลค์เลย โอเค
สวยจนจำไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็น
อีแหวว
<laughs>
ดูหรือยังคะ ซื้อบัตรแล้วค่ะ หาเขาแล้วค่ะ ไปเบิ่งว่าอีแหววแสบบอเด้อแม่เด้อ
มีแววตัวจริง
โอ้ยอยาก
เป็นจังได
อยากเป็นความแซ่บของเจ้าของได้ไหม
แต่ว่าหน่อยๆเนียนสร้างนั่นปิดตาผมไปเด้อแม่ จากรถบัสนั่นปิดตาไว้เด้อ หน่อยๆมันเป็นมันเป็นการแสดงนะลูกนะ อย่าทำตามนะลูกนะ
การแสดงนะลูกนะหลับตาถ่ายรูปได้ไหมลูก อันใดก็ค่ะ
ตัวจริงสวยกว่าในหนังเลยขอบคุณครับดูหนังให้สนุกนะคะ
หนังหมอรอบสุดท้ายก็น่าจะสองทุ่มครึ่ง ผมหมอก็ไม่ไม่เดี๋ยวสักหน่อยก็กลับแล้ว
คือตอนแรกเราไม่รู้จักเขานะว่าเขาคือใครแต่ว่าเขาสวยแล้วเขาเล่นถึงอารมณ์เขาเล่นถึงอารมณ์แบบเขาดูแบบพอจะร้ายมันก็ดูแบบ เกลียดแต่พอจะแบบว่าดูสงสารมันก็ดูสงสารไปเลยเหมือนแบบคนที่เป็น professional ในการเล่นละครหรือเล่นภาพยนตร์เลยค่ะ
เชื่อว่าว่าน้องบอกว่านี่คือหนังเรื่องแรก
หนังเรื่องแรก คือพี่เขาเล่นเหมือนคนเล่นหนังมาเยอะมากแล้วอะคือคือครั้งเดียวบีบคือแบบว่าพวกคือบีบ
อ้าวมีแต่คนว่า ปังเลย
บีบดีเลยนะคือแบบเลิศอะค่ะชอบเรื่องนี้
อันนี้ฝากถึงน้องออมแอมนะคะอีแววนะคะ
พี่แหววนะคะ
อ่า อ่าน้องเขาชื่นชมขนาดเลย
เคยมีมีโอกาสได้คุยกับพี่เขาอยู่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้
อื
ก็เลยถามว่าทำไมพี่เล่นดีจังเลยแบบพี่เขาก็บอกว่าโอ้สวยแซ่บเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบมาก
ม เออค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่พี่เขาเล่นดีมากเก่งมากค่ะ
ยอดคลิปนี้ฝากถึงอีแววด้วยฝากเป็นกำลังใจให้อ่าหนังไทยอ่อนค่ะ
จ้ะก็มาดูคายอ้อกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูที่ไหนก็ดูดูที่ไหนก็ไม่สบายใจเท่าดูที่ ที จี วี Big C อุดรธานีส่วนลดเต็มที่แล้วก็เจอน้องออยได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
จ้า
มาดูหนังกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูต้องขอตัวไป
จ้า
ใกล้เลิกงานแล้วนะคะ
โอเค
โอ้จ้าจ้าโอเคขอบคุณครับผม
บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะคะ ติดตามหนูได้นะคะ
จ้า โอ้ครับ ครับเพื่อนๆครับ
จริงๆแล้วแต่เป็นคนเรียบร้อยนะคะ
จริงๆแล้วคนเยอะมากอยู่ครับเพียงแต่ว่าผมเปิดไลฟ์สดช้าไปนิดนึงนะครับทำให้บรรดา เอฟ ซี ที่มาซื้อตั๋วเข้าไปในโรงหมดครับ เพราะว่าผมลงมาจากเซ็นทรัล กว่าจะลงมาได้นี่ก็รถติดมากครับกว่าจะลงจากห้างมาถึงข้างล่างได้นี่ จอดอยู่ที่ชั้นห้าครับค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดนะกว่าจะลงจากชั้นห้า มาถึงชั้นล่างแล้วก็มาติดข้างล่างต่อนะครับแล้วก็ จะผ่าน ตลาด ไนท์บาซ่านะของอุดรโอ้โหรถติดมากครับกว่าจะมาถึงบิ๊กซีนะครับ พอถึงบิ๊กซีก็ ไป ที่ศูนย์อาหารก่อนครับเพื่อเติมพลังงานเพราะว่าตั้งแต่เที่ยงมายังไม่ได้ทานก็เลยไปเติมพลังงานกลับมาถึงตรงนี้ เอฟ ซี เข้าไปข้างในหมดเลยครับผมพี่น้องก็เหลืออยู่ตรงนี้แต่ว่าก็คือ บางเลยครับแต่ก็คือทุกคนเข้าไปในโรงหมดครับ ทุกคนในโรงหมดยังเหลืออีกสามรอบครับของที่นี่มี รอบ อ่า หกโมงครึ่งนะครับที่เนี่ยที่กำลังจะเข้าฉายเนี่ยเหลืออีกสามนาทีเนี่ยก็คือรอบหกโมงครึ่ง แล้วก็ทุ่มครึ่งแล้วก็สองทุ่มครึ่งก็คือหมด ครับ หนังที่นี่ก็ฉายสิบรอบเหมือนกันครับ ฉายสองโรงนะครับโรงละห้ารอบของที่บิ๊กซีนะครับ เป็นโรงหนังในเครือ อี จี วี นะครับ อ่าถ้าที่เซ็นทรัลจะเป็นเมเจอร์ที่นี่จะเป็น อี จี วี ครับ